สวัสดีครับผมครับ เดี๋ยววันนี้มาซ่อมนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ก็ใครที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ระบบการทำงานนะครับ ก็จะไม่หนีกันนะ เดี๋ยววันนี้จะพามาไล่นะครับ ไล่ตั้งแต่เรื่อง น้ำเข้าจนไล่ระบบทั้งหมดนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างและ การวัดดีเสีย ทำยังไงเช็คยังไง เราจะได้รู้ว่า เครื่องทำน้ำอุ่นที่บ้านเรามัน เกิดอาการนี้มันเสียแบบนี้ต้องเปลี่ยนตัวไหนนั่นครับเดี๋ยววันนี้จะพามาไล่นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าแจ้งบอกว่าไม่ร้อนแล้วก็ลูกค้าแกะดูแล้วว่ามีการช็อตที่บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราจะพา มาแกะรื้อดูทีนึงนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับ นี่ที่ ลูกค้าบอกนะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ MEX นะครับ สเปคเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ครับ ขนาด 5,300 วัตต์นะครับ ก็ไขน็อตตรงนี้นะเพื่อนครับ ตรงที่มีวาล์วน้ำตรงนี้นะเพื่อนครับ ตัวหนึ่งนะครับ นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ ไม่มีการเตรียมนะครับของช่างใหญ่นะครับ มาแกะรื้อถ่ายเลยนะครับ ไม่มีตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะครับ มีแต่พัก พักก็คือพักเวลาเชื่อมหรือว่าอะไรเงี้ยที่จะกินระยะเวลานะครับนี่ครับ ก็ถอดไปเลยนะครับ ถอดขั้วสวิตช์แล้วก็ถอดตัวนี้ออกไปนะครับ ก็จะเจอลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนครับ เอาละครับ นี่ครับ พื้นที่มัน เล็กซะเหลือเกินนะเพื่อนครับ มาเจอก็มีชุดเบรกเกอร์นะเพื่อนครับนี่ชุดคือชุดเบรกเกอร์นะครับทำงานดีไหมนะครับ มาดู เรื่องของด้านบนนะเพื่อนครับ ด้านบนตรงจุดนี้นะ เดี๋ยวผมเอียงนิดนึงนะเพราะว่า พื้นที่ผมไม่พอครับเพื่อนครับ นี่ครับ ยืดนิดนึงนะครับนี่ครับ อันนี้น่าจะพ้นอยู่พ้นพอดีแล้วครับ เนี่ยเพื่อนครับ ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ ตรงจุดนี้เป็นไฟเข้านะเพื่อนครับนี่ครับสายเส้นใหญ่ๆนี่ครับเป็นไฟเข้านะครับ นี่ครับ นะครับ ตัวนี้ ที่เขาเขียนไว้ เส้นที่3นะ1 2 3นะครับ ก็เป็นกาวนะครับ ตัวนี้ครับจะสังเกตว่าหม้อต้มเนี่ย เขายึดกาวลงมาตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ สมมติว่าไฟเข้านะเพื่อนครับวิ่งมาสองจุดนี้นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนแรกเราก็เช็คสิ่งที่สำคัญเลยนะ เช็คเบรกเกอร์อย่ามองข้ามนะครับ นี่ครับ ว่าทำงานปกติไหมเช็คมอเตอร์ก็ไอ้เบรกเกอร์มันก็ปรับไปที่ การวัดมีเสียงนะครับ ก็เช็คทีละขั้วเพื่อนครับนี่ครับเพื่อน ฟังเสียงก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเห็นตัวเลขนะครับ เห็นไหมครับ ทำงานนะครับทำงานนะ เช็คเบื้องต้นไปแบบนี้นั่นเพื่อนครับ ว่าอะไรมันเสียบ้างนั่นเพื่อนครับ นี่ครับ แสดงว่าไฟไม่ได้มีปัญหานะเพื่อนครับ ชุดเบรกเกอร์ไม่ได้มีปัญหานะครับ จะสังเกตว่าเบรกเกอร์ตัวนี้มันจะไม่เหมือนเบรกเกอร์ที่ ช็อตและตัดนะครับ ตัวนี้ก็คืออาจจะป้องกันการโหลด ระบบวงจรอะไรด้วยนะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้ถ้าเกิดเดินไฟนะครับ เดินไฟนะ เวลาเรากด test ตัวนี้ ระบบจะต้องตัดการทำงานนะเพื่อนครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะเพื่อนครับก็ เบรกเกอร์เสร็จ ก็มาดูที่ในส่วนของ ไฟเข้าเรียบร้อยสมมติว่าไฟเข้า ก็ถ้าเกิดไม่ติดมาเช็คในเรื่องของเจ้าตัวน้ำนะครับ เพราะข้างในเนี่ยมันจะเป็นสวิตช์เหมือน เป็นสวิตช์เหมือนแม่เหล็กนะอยู่ตรงจุดนี้นั่นเพื่อนครับ ตรงจุดนี้นะนี่ครับเพื่อนครับ แต่ตัวนี้ผมจะไม่เอียงไม่มีเสียงเลยหรือเปล่านะครับนี่ครับ เอาซูมดูนิดหนึ่งนะเพื่อนครับ ซูมเข้าไปนะเพื่อนเห็นไหม ว่าท่อข้างในเนี่ยครับ มันเหมือนมีตะกอนอะไรเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนครับนี่ครับ เพื่อนเห็นไหม มันเหมือนมีตะกอนมีอะไรอยู่ข้างในนั้นเพื่อนครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะเพื่อนครับ นี่ครับ ปกติแล้วเวลาเราเช็คมันจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ แรงดันน้ำ ถ้าเกิดน้ำมันไม่แรงพอนะผมลดนิดนึงนะเพื่อนครับ ถ้าเกิดน้ำมันไม่แรงพอนะครับเพื่อนครับ มันก็ไม่สามารถดันตัวสวิตช์ที่เป็นเหมือนแม่เหล็กเนี่ยดันมาต่อกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพื่อเขาทำเพื่ออะไรเพื่อป้องกัน ตัวนี้แม่เหล็กเนี่ยก็จะเป็นตัวหน่วงแรงดันน้ำว่าแรงดันน้ำแค่ไหนที่เครื่องทำน้ำอุ่นจะทำงานได้นะครับ ป้องกันไม่ให้หม้อต้มนี้ได้รับความเสียหายนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่มีตัวนี้ น้ำไหลมากไหลน้อยก็ติด หม้อต้มก็ได้รับความเสียหายคือมันน้ำน้อยมันต้มแรงเท่าเดิมไงอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ5,100เนี่ยมันก็ต้มของมันไปนะครับ ก็จะทำให้เสียได้นะครับ ก็เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับนี่ครับ เจ้าตัวนี้นะครับ วิธีเช็คมันก็ เอานี่ทิ่มก็ได้ครับเนี่ยเอาไขควงทิ่มนะครับ ไขควงทิ่มเข้าไป เดี๋ยวต้องแกะดูนะครับเพราะมันมีตะกอนข้างในครับปกติมันจะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะฮะ ตัวนี้รู้สึกจะ มีปัญหาอยู่นะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะ เช็คนะครับ ทีนี้ เราจะยังไม่เช็คถึงลายวงจรนะครับ จะมาเช็คในเรื่องของระบบ ว่ามันไปยังไงก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะ มาเช็ค ตัวนี้ถ้าเกิดก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ไม่ทำให้ติดด้วยเหมือนกันนะครับ ติดแต่มันก็คือไม่ร้อนนะพูดง่ายๆนะครับ ต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องของ หม้อต้ม หม้อต้มก็จะมี เนี่ยเพื่อนๆครับ หม้อต้มมันก็จะมีเทอร์โมสตัตตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ เห็นไหม เทอร์โมสตัทอยู่ตรงจุดนี้เห็นไหม นะครับ คุณก็ดูนะครับเทอร์โมสตัทจะมี2ชนิดนะครับเพื่อนครับ เห็นไหม ถ้าเกิดเครื่องไม่เสียอะไรนะครับมันจะมีเทอร์โมสตัทที่มันกดได้ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับเพื่อนก็ไปกดลงนะครับ นะครับเพราะว่าเทอร์โมสตัทตัวนี้คือ มันใช้ในกรณีที่มัน หม้อต้มเนี่ยทำงานแล้วร้อนเกินไปนะ ร้อนเกินไปเขาก็จะตัดของเขาเองครับ ในการตัดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ อุณหภูมิเย็นลงมันไม่สามารถที่จะลงเองได้นะครับเพื่อนครับเราต้องใช้ เรานะ เป็นผู้ใช้เนี่ยมากดลงนะเพื่อนครับนะครับเพราะว่าบางทีอย่างที่ผมบอกนะครับบางที เปิด อุณหภูมิที่มันแบบ สุด มากๆแล้วก็มันก็ร้อนจน ระบบมันเช็คแล้วว่าโอเคนะเครื่องฉันจะพังตัวฉันจะพังตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะเพื่อนครับจะสังเกตว่าเทอร์โมสตัทจะมี2ตัวนะตัวหนึ่งเป็นแบบกดได้ตัวหนึ่งเป็นแบบกดไม่ได้นะครับเพื่อนครับ เอาละครับ ตัวนี้คงจะต้อง เช็คนะครับวิธีเช็คก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ วัดแล้วมันก็จะต้องมีเสียงนะเพื่อนครับนะครับเช็คขั้ว2ขั้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นมิเตอร์เข็มมันก็จะต้องขึ้นค่านะเพื่อนครับตัวนี้นะ2ตัวนี้นะ นะครับอ่ะก็ปรับมาไปด้านไหนปรับมาด้านนี้นะพื้นที่ไม่มีต้องขออภัยนะเพื่อนครับ พื้นที่ผมน้อยนะครับอันนี้ผมก็จะปรับไปย่านมีเสียงนะครับ เอามาดูตัวแรกครับว่าเสียไหมนะเพื่อนครับ ตัวแรกนะครับ มันจะมี2ตัวนะครับเพื่อนครับฟังเสียงนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับว่าด้านไหนก็ได้ถ้าเกิดเป็นมิเตอร์เข็มก็จะขึ้นค่านะเพื่อนครับ ทำไมตัวนี้ไม่ดังอ่ะ ไม่ถึงนะครับอ่ะ ดูตัวนะครับ นะครับผมขึ้นค่านะครับทั้งแบบกดได้และกดไม่ได้นะครับก็ถือว่าทำงานปกตินะครับทีนี้มาดูในส่วนของหม้อต้มนิดหนึ่งนะครับเพื่อนครับนี่คือหม้อต้มนะครับสำคัญมากนะครับขั้นตอนนี้นะครับ เพราะว่า จะช็อตเราหรือไม่อะไรยังไงก็อยู่ที่หม้อต้มนี่นะครับ พอหม้อต้มพูดง่ายๆ ไฟเอาไฟฟ้ามาต้มน้ำนั่นนะครับมันก็อันตรายแล้วนะ ทีนี้ มาเช็คที่หนึ่งครับวิธีเช็คหม้อต้มนะครับว่าจะรั่วหรือไม่เพื่อนเห็นไหมครับว่าสายตัวนี้ครับ สายตัวนี้นะครับที่อยู่ตรงหูของหม้อต้มนะครับเห็นไหมครับสองเส้นนี้นะครับเพื่อนครับ เห็นไหม ตัวนี้นะครับ ก็จับเหมือนเดิมครับแล้วก็เอาอีกข้างขั้วหนึ่งมาจับที่ตัวหม้อต้มเนี่ยแสดงว่าไม่รั่วนะเพื่อนครับเนี่ยเช็คนะทั้งสองเส้นนะครับ ต้องไม่รั่วนะครับนะเช็คเข้าหากัน อันนี้อยู่ข้างในนะเป็น receiver ข้างในนี่เป็นถูกต้องครับ นี่ครับ เช็คเข้าหากันนี่ครับมีรั่วนะเนี่ยเช็คเข้าไปครับจิ้มเข้าไปตามท่อนะครับท่อของเขานะเพื่อนครับจะต้องไม่รั่วนะครับมันจะมีส่วนที่ออกไปตามท่อนะเพื่อนครับท่อน้ำทั้งหมดนะครับจะต้องไม่รั่วนะเห็นไหมเห็นไหมทองแดงตรงจุดนี้เห็นไหมนี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยทั้งสองเส้นนะครับ เช็คไปเลยนะครับ ถ้าเกิดมันมีเสียงนี่นะเพื่อนแสดงว่ามันรั่วนะเพื่อนต้องไปไล่หานะว่าตัวไหนลงกราวนะเพื่อนครับต้องมีอะไรเสียนะครับ อันนี้คือหลักๆนะครับ เอาละครับ การวัดหม้อต้มว่ารั่วหรือไม่นะครับ มันจะต้องไม่มีเสียงนะถ้าเกิดเป็นมิเตอร์เข็มจะต้องไม่ขึ้นค่านะครับตั้งค่า IR คูณ1นะครับ ก็คือ x 1นะครับเพื่อนครับ การวัดเป็น ค่าความต้านทาน ลองวัดเป็นค่าความต้านทานนะครับ เห็นเพื่อนครับ บางคนอยากจะวัดเป็นค่าความต้านทานก็ได้นะเพื่อนครับวัดความต้านทานก็เหมือนเดิมเหมือนไดโอดนะครับเพื่อนครับ ก็ต้องไม่ขึ้นค่านะเพื่อนครับ ตัวต่อไปนะเพื่อนครับ ก็ถือว่าสำคัญนะครับ มันจะมี พอถึงไหนละเราไล่กันถึงไหนครับ ไล่ตั้งแต่เบรกเกอร์แล้วนะครับ แล้วก็ไล่ตรงตัว reed switch ตรงจุดนี้นะครับจากไฟเข้าเบรกเกอร์ผ่านนะ reed switch นี้ต้องรื้ออีกทีหนึ่งนะครับ ในสาเหตุอันใดก็ไม่รู้นะครับเขาสวิตช์เขาไม่มีแม่เหล็กเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเรา น่าจะเกิดจาก ตะกอนของน้ำนะครับ ตัวจุดนี้นะสำคัญตัวนี้น่าจะทำให้เป็นจุด ที่ทำให้เครื่องเสียนะครับเพื่อนครับ ต่อไปก็จะมาเช็คในเรื่องของ triac นะครับ triac ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับเพื่อนครับ อยู่ตรงจุดนี้นะมองเห็นไหม นี่ครับเพื่อนครับ มองเห็นไหมครับอยู่ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับเจ้าตัวนี้นะครับ เวลาเช็คนะครับ มันจะมีอยู่3ขานะเพื่อนครับ นะครับ เวลาเช็คก็จะเช็คเป็นคู่นะเพื่อนครับเช็คเป็นคู่เป็นคู่ไปนะเพื่อนครับ ก็เหมือนเดิมครับตั้งยานวัดไปที่ไดโอดนะครับมองเห็นเนาะ นี่ครับเพื่อนครับ จะวัดได้ไหมเนี่ย ต้องแกะ ขั้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมหมุน ตำแหน่งนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหมุนขายึด ตัวนี้ก่อนครับ เพราะงั้นจะวัดไม่ได้ครับเพื่อนครับ <coughs> จริงๆมันไม่ได้เสียในส่วนที่ผมบอกครับเพื่อนครับเสียในส่วนเรื่องของบอร์ดนะเพื่อนครับ แต่ทีนี้ก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆรู้ว่า เวลามันเจออาการนะครับจะได้เช็คถูกต้องนะครับว่าอะไรเสียไม่เสียนะครับเพื่อนครับ ผมจะเอาคู่นี้กับคู่นี้ก่อนนะเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆนะ จับให้โดนนะเพื่อนครับ จับให้โดนนะเพื่อนครับ นี่ครับ โดนกันแล้วครับเพื่อนครับก็สลับนะครับอันนี้คือเขาเรียกคู่หนึ่งนะเพื่อนครับว่าเป็นคู่ไปเรื่อยๆครับนี่ครับ ไม่ขึ้นค่านะเพื่อนครับเห็นไหมครับ นี่ครับวัดเป็นคู่นะครับ ทีนี้คู่นี้ไม่ขึ้นค่านะครับต่อไปก็จะเป็นคู่นี้นะเพื่อนครับคู่นี้ก็สลับสายเหมือนเดิมครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ทำไปเรื่อยๆนะเพื่อนครับ ในการวัดนะครับโดนหรือเปล่าไม่รู้นะดูก่อน มันจะเสียบ มันจะเสียบสุดเกินไปตัวนี้เดี๋ยวผมดึงขึ้นมานิดนึงครับเพื่อที่จะ ได้มี ตำแหน่งการวัดนะครับ จริงๆวัด ขั้วสายตรงจุดนี้ก็ได้นะเพื่อนครับ สายเข้ามาเนี่ยนะ จะได้ไม่ต้องไปดึงนะเพื่อนครับ ก็เห็นไหมสายนี้ก็คือสายนี้นะครับ มาอยู่ตรงจุดนี้นะครับนี่ครับสายก็โยงมาให้เห็นอยู่แล้วครับ เห็นไหมนี่ครับนี่สายนะครับ เราก็วัดตรงจุดนี้ก็ได้ครับเพื่อนครับ อีกขั้วหนึ่งเป็นสายสี ถ่ายลงที่ตัวบอร์ดนะเพื่อนครับเนี่ยลงตรงจุดนี้นะครับเพื่อนครับ ก็คือ2เส้นนี้นะเพื่อนครับ เราวัดที่ตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนครับตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ มองเห็นไหมครับเนี่ยผมวัดนะครับ ขึ้นค่านะครับ สลับแต่ต้องไม่ขึ้นนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ อยู่ยานวัดได้อดหรือเปล่าโอเคนะเพื่อนครับ ดูใหม่นะเพื่อนครับ ขึ้นนะครับ สลับ จะต้องไม่ขึ้นนะครับเพื่อนครับ อันนี้ขึ้นนะเพื่อนครับ คู่นี้น่าจะมีปัญหานะเรื่องของไทแอดตัวนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นคู่นี้นะครับเพื่อนครับ คู่นี้เส้นนี้ไปไหนเราก็ไล่ดูครับเพื่อนครับ เส้นนี้เขาไปไหนนะครับ เส้นนี้ มาจากเบรกเกอร์เลยนะเพื่อนครับไทแอดเส้นนี้นะครับเพื่อนครับนี่ครับ นะครับเบรกเกอร์ก็คือตัวนี้เลยครับเพื่อนครับ มองเห็นนะนี่ครับ พอมันชี้ ตำแหน่งของ สายมิเตอร์ผมจิ้มเข้าไปไม่ได้ครับหรือว่าจิ้มได้ลองดูนะครับ ก็ เจ้าตัวนี้ก็คือตัวนี้นะเพื่อนครับเห็นไหมไล่มาให้ดีนะครับ นี่ครับ นะครับ ใช่นะครับ เพื่อความชัวร์นะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะงงนะครับ เช็คจุดนี้นะครับดูมิเตอร์นะ ดูมิเตอร์นะเพื่อนครับ พื้นที่ไม่เพียงพอ เห็นไหมตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ นี่ครับ เห็นมิเตอร์นะผมจะวัดตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับนี่ขึ้นค่านะครับเพื่อนครับอันนี้เขียนอันนี้โดนนะอันนี้มันยากนะอันนี้โดนครับนี่ครับ สลับนะครับ ต้องขึ้นคู่หนึ่งนะเพื่อนครับ นี่ครับ ขึ้นคู่หนึ่งนะเพื่อนครับ ก็ถือว่าใช้ได้อย่างที่บอกนะเพื่อนครับ นะครับสามพูดง่ายๆวัดแล้วมันจะต้องมีคู่หนึ่งที่ขึ้นค่านะครับ ใช่มันก็คือใช้ได้นะเพื่อนครับ เอาละครับ ไล่ไปถึงไหนนะครับทีนี้ก็เป็นมันเป็นในส่วนของสวิตช์นะครับสวิตช์ก็มีส่วนสำคัญครับเพื่อนครับ นี่ครับสวิตช์ตรงจุดนี้นั้นเพื่อนครับ นะสวิตช์นะ เรามาดูนิดนึงครับว่าการ ดูที่สวิตช์นิดหนึ่งนะครับกันก็ ตั้งอยู่ที่ย่านวัดไดโอดเหมือนเดิมนี่แหละครับเพื่อนๆครับ ปรับไปครับเพื่อนครับ ที่มันจะเป็น ตำแหน่งที่เปิดปิดเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ เปิดไปเรื่อยๆครับนะครับ ดูที่มิเตอร์นะเพื่อนครับเนี่ยครับ แสดงว่าไม่ได้เสียนะเพื่อนครับเอาดูค่าตัวนึงครับ ปรับได้เร่งได้นี่คือไม่ได้เสียนะเพื่อนครับ นี่ครับ เขาเร่งค่าได้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับสวิตช์ก็ผ่านนะครับ ปรับค่าเร่งได้นะ อันนี้ก็เพื่อนครับผมก็จะมาเช็คในตัวท่อน้ำเข้ามาเนี่ยนะเพื่อนครับ ว่า ระบบ การเปิดปิดเขาเป็นยังไงน้ำเป็นตะกอนแค่ยังไงนะครับมันถึง ไม่ทำงานนะครับเพื่อนครับตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนครับไม่งั้นจะแกะสลักออกไม่ได้นะเพื่อนครับ มาดูครับว่า มีตะกอนเข้าไปติดเยอะหรือเปล่านะครับ ที่พวกนี้เราใช้ระยะเวลานานๆนะมันจะมีตะกอนมีคราบตะกอนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นตัวยึดนะครับ ค่อยๆถอดออกนะครับ เอียงนิดนึงครับเพื่อนครับ โอ้โหเพื่อนครับ นะครับ ครับ เพื่อนดูนะเนี่ย ทำไมมันนี่ครับ มองเห็นไหม มองเห็นคราบไหมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ตันหมดเลยครับเนี่ย ตันลมตันรูหมดเลยนะ นะครับ นี่ครับ พอผมถอดเพิ่งจะได้ยินเสียง เห็นไหมที่แรกมันไม่ได้ยินเสียงนะครับ พอถอดแล้วมาดันพวกตะกรมตะกอนออกครับเพื่อนครับ นี่ครับ เพิ่งจะได้ยินเสียงนะครับว่าจะเป็นแม่เหล็กอยู่ข้างในนะเพื่อนครับนี่ครับ นี่ครับ เจ้าตัวรีดสวิตช์ตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะครับตอนนี้ครับทำให้เครื่องเสียนะครับ ก็ ถ้าเกิดขยับตัวได้ครับเขาขยับตัวได้มันก็ ไม่ได้มีปัญหานะครับเห็นไหมตอนแรกมันไม่มีเสียงครับตอนแรกไม่มีเสียงครับตอนนี้เริ่มมีเสียงแล้ว นี่ครับ ก็คราบตะกอนต่างๆนะเพื่อนครับ ตรงจุดนี้นะข้างในจะมี แม่เหล็กอยู่นะครับเพื่อนครับ เห็นไหมเห็นแม่เหล็กตรงจุดนี้ไหม นี่ครับ นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งการทำงานนะครับ เขาเขียวคราบตะกรมตะกอนข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดตัวนี้ก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับยินเสียงนะ ยินเสียงนะ จะต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อนครับ เอาละครับทีนี้เราก็ใส่กลับคืนครับเพื่อนครับ ใส่กลับคืนนะครับใส่ให้ดีๆนะครับ ถือว่าผ่านนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเกิดจากคราบตะกอนของน้ำนะครับเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ ไม่ยากอะไรครับ ก็ใส่สลักกลับคืนครับ นี่นะครับทั้งสองส่วนนะครับเพื่อนครับ นี่จะเป็นตัว ดันนะครับ เรามันไม่ลงล็อกเพื่อนก็ขยับหานะครับเพื่อนครับจะลงล็อกครับ ส่วนของตัวนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเพื่อนครับ ก็จะมาไล่ในเรื่องของตัวบอร์ด นะครับเพื่อนครับเพราะตอนนี้มีปัญหาที่บอร์ดช็อตนะ ช็อตยังไงเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะครับว่า มันจะพอไปต่อได้ไหมนะครับ หลังจากที่เราไล่วงจรกันมาทั้งหมดนะเพื่อนครับ นะครับอย่าลืมนะว่าก็แผ่นกันแผ่นกันนะครับ ใส่กลับคืนนะครับ แล้วผมจะถอด บอร์ดออกมานะครับถอดดีไหม ถอดดีกว่าครับ ถอดบอร์ดออกมานะเพื่อนครับให้เพื่อนๆเห็น จะได้เห็นความชัดเจนนะครับว่าบอร์ดได้รับความเสียหายแค่ไหนนะครับ อุปกรณ์โดยรอบนะครับตอนนี้ถือว่า ผ่านหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่ชุดบอร์ดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ชุดบอร์ดอย่างเดียวนะครับว่า บอร์ดเขาเนี่ย จะซ่อมหรือว่าจะ ยกบอร์ดยังไงนะเพื่อนครับเพราะว่า กรณีแบบนี้นะเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับปลดไว้ก่อนครับ มีสลักนะครับเพื่อนครับปลดไว้ก่อนครับ สายไหนเป็นสายไหนเพื่อนจำเลยนะครับเพื่อนครับ แต่ขั้วมันตายตัวแล้วครับเพื่อนครับ ขั้วเข้าตายตัวแล้วนะครับเพื่อนครับนี่คือชุดบอร์ดนะครับเพื่อนครับเก็บไว้ก่อนผมยกตัวเครื่องไปก่อน ทีนี้เราก็มาว่ากันในเรื่องของบอร์ดนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ฟิวส์ยังอยู่ดีไหมนะครับ กรณีเพื่อนเห็นไหมว่ามันช็อตหมดเลยนะช็อตนี่ก็ช็อต นี่ครับ R ตัวนี้ก็ช็อตนะครับ ช็อตด้านเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้หมด นะครับเนี่ยมีเบอร์มีอะไรบอกหมดนะครับเพื่อนครับนี่ครับ 78510A นะครับชุด IC ควบคุมแรงดันไฟนะเพื่อนครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับแต่มีอย่างหนึ่งที่มันจะ ไม่มีเปลี่ยนนะครับต้องยกบอร์ดอย่างเดียวก็คือชิป control ที่ฝังมาจากโรงงานครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับมันอยู่ด้านหลังนี่ครับเพื่อนครับดูนะ1 2 3ปั๊บเอาให้ครับเพื่อนเห็นอะไรไหมครับ ไม่เลยนะครับนี่แหละครับเพื่อนๆครับ เจ้านี้ไม่นี่ถือว่าจบชีวิตอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆครับ ไปไม่เป็นเลยนะครับเพื่อนๆครับ เป็นชิปที่ย้ำมาจากโรงงานนะครับ เสียนะครับเพื่อนครับนี่ครับ นะ ผมถึงได้ไล่แนวทางพูดง่ายๆเครื่องนี้นะ ทุกอย่างดีหมดเลยนะอุปกรณ์ส่วนอื่นดีหมดเลยนะครับเพื่อนครับดีมากนะครับ วัดมานะครับหม้อต้มไม่มีรั่วไม่มีเป็นตะกอนอะไรนะครับถือว่าดีมากนะครับทุกอย่างดีมากนะครับ มันมาเสียตรงจุดนี้ เสียตัว ที่เป็นไทแอกนะครับไทแอกทำให้ตัว แผงวงจรทำงานผิดพลาดนะครับ อาจจะค้างเป็นตะกอนแล้วมาค้างทำงานอยู่ตลอดเวลา หมายความว่ามันไม่มีน้ำมันก็เกิดการทำงานในชั่วขณะ นะเพื่อนครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หมายความว่ามันตัวไทแอดตรงช่วงนี้นะเพื่อนครับผม จะอธิบายนิดนึงนะเพื่อนครับ ตรงจุดนี้นะทำไมตัวนี้มันถึงเสียแบบนี้นะครับถ้ามันมาค้างอยู่ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ เนี่ยมันมาค้างอยู่ตรงจุดนี้ เมื่อกี้นะครับเราเขย่าไม่ลงมาไงมันมาค้างอยู่ตรงจุดนี้ทำให้มันเปิดการทำงานอยู่ตลอดนะครับ พอเปิดการทำงานนะครับ เจ้าตัว ชุด IC ต่างๆก็เข้าใจว่ามีน้ำผ่านนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเกิดต้องแรงดันน้ำไงมาชนมันถึงจะผ่านใช่ไหมทีนี้มันเกิดตะกอนมาจับอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็เข้าใจว่ามีน้ำผ่านนะครับ พอเราเปิดน้ำผ่านจริงมันก็ทำงานนะเพื่อนเข้าใจไหมมันก็ทำงานนะเพราะว่าไดแอดมันค้างอยู่ตรงจุดนี้สวิตช์มันต่อกันพอเราเปิดน้ำปั๊บน้ำก็วิ่งไปก็หมุนอะไรได้ปกตินะครับเพราะว่าชุด IC ตัวนี้ยังไม่เสียนะพอเราเบาปุ๊บไม่มีน้ำชั่วขณะที่มัน IC มันรับได้นะมันก็อยู่ได้นะพอ IC มันรับไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีน้ำเป็นระยะเวลานานๆอาจจะปิดน้ำแล้วใช่ไหมแต่ถ้าแอดมันยังค้างอยู่เราไม่ได้ปิดสวิตช์ ตัวนี้ไงเพื่อนครับถ้าเกิดเราสมมติว่าเราอาบน้ำเสร็จเราปิดสวิตช์ตัวนี้เลย ชุดตัวนี้ก็ยังพอทนได้นะครับเพื่อนครับ ถึงจะตัวนี้จะต่อก็จริงครับแต่ตามหลักแล้วตัวนี้มันจะต้องลดลงมาทันทีนะพอเวลาเราปิดน้ำปุ๊บตัวนี้ลดปุ๊บตัดการทำงานเลย นะครับแต่ตัวนี้มันต่ออยู่ตลอดนะครับ สรุปเป็นที่ ไม่ใช่ไทแอดนะครับขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ reed switch ทำให้เสียนะครับเป็นตัว reed switch ทำให้ตัว ชุด IC ที่ฝังมาจากโรงงานเสียนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับแหมน่าเสียดายมากเลยนะเพื่อนครับ นี่ครับว่าจะพาเพื่อนๆมาไล่บอร์ดนี่คงไม่ไล่แล้วนะเพื่อนครับเพราะว่า ตัวนี้จบนะครับถือว่าจบนะเพราะว่าเพื่อนสังเกตเนี่ย ดูด้วยสายตาเนี่ยไปเยอะมากพอสมควรนะแต่ว่ามันเปลี่ยนค่าได้ไงเพื่อนครับ เนี่ยพวกค่า R อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่า C ค่า อะไรต่างๆเนี่ยมันมีเบอร์ของเขาอยู่แล้วมันง่ายนะครับนี่ครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ยากที่ตรงนี้นะเพื่อนไม่หาที่ไหนนะเนี่ย ไม่มีนะ แบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ อ่ะสรุป จบ นะครับ reed switch เป็นเหตุ reed switch ค้าง ไฟเปิดตลอดนะนี่สรุปนะเพื่อนครับ ก็ จบนะครับไม่ไปต่อนะครับเพื่อนครับก็คงจะส่งกลับนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการไล่สำหรับเพื่อนๆที่มี เครื่องทำน้ำอุ่นแบบนี้นะครับมีอะไรเสียนะครับก็ตรวจเช็คตามที่ผม พาตรวจเช็คไปนะตั้งแต่ ไฟเข้ามานะครับเพื่อนครับ ก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนครับ คงจะไม่ประกอบให้เพื่อนๆดูแล้วละครับมันจบแล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณครับ